เนื่องจากการประชุมครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนและศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรีคมสถานีวิทยุและโทรทัศน์เครือข่าย 8 จังหวัดและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ย ให้การสนับสนุนการประชุมครั้งนี้ยิ่งรู้สึกยินดีนะครับที่ชื่อจากกรมสาธารณสุขเนี่ยเป็นกรมอนามัย กรมอนามัยก็
ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี กล่าวเปิดการประชุมต่อไปด้วยขอขอบคุณ ให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
แค้นมาก เขาจับโดนจับฉีดยาเป็นประจำโตขึ้น
และลูกหลานครับผมนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่ผมกับอนามัยนะครับกับ
นะครับเกิดจากเชื้อโรคต่างๆเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปก็คือว่า
อยู่ติดกันหมดนะฮะไม่ว่าเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะประเทศพม่านะครับกัมพูชา
กรมมีอยู่2กรมคือกรมการแพทย์กับกรมอนามัยนะครับอาจจะมีกรมวิทยาศาสตร์บ้างแต่ว่า
ผมจากราชบุรีไปนครปฐมนะครับก็เหมือนอาเซียนเนี่ยแหละครับเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเรียกแลกเปลี่ยนผู้คนกันเนี่ยนะฮะ มันลิงก์ลักษณะเหมือนกันเลย
นั้นเนี่ยกรมอนามัยที่จริงก็เกิดแล้วนะครับ
ดังนั้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ และเข้ารับการประชุมสัมมนา ขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมสัมมนาวันนี้
ชื่อจากกรมสาธารณสุขเนี่ยเป็นกรมอนามัย กรมอนามัยก็ กรมมีอยู่2กรมคือกรมการแพทย์กับกรมอนามัยนะครับอาจจะมีกรมวิทยาศาสตร์บ้างแต่ว่าในส่วนของทางจังหวัดก็จะมี
ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี กล่าวเปิดการประชุมต่อไปด้วย
เราเคยทำมา ที่จริงครั้งนี้คงเป็นครั้งที่ 4 หรือครั้งที่ 5 แล้วนะครับว่ามาสัมมนาสื่อมวลชน เราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับจากทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็สื่อมวลชนในทุกแขนง สิ่งที่ทางศูนย์อนามัยที่ 4 เนี่ยจะดูแลได้ก็คือดูแลสุขภาพท่านนะครับเมื่อ